น้ำหยดใต้ท้องรถแบบไหนถึงเรียกว่าผิดปกติไปดูกัน
น้ำหยดสีใสแบบนี้นะครับใสไม่มีกลิ่นนะครับสันนิษฐานได้ว่าเป็นน้ำแอร์นะครับผมไม่ต้องกังวลอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับครับลืมบอกเมื่อกี้เราสามารถใช้กระดาษมาเช็คได้โดยที่แบบไม่ต้องเอามือไปจุ่มนะครับผมสันนิษฐานข้อ2นะครับถ้ามีเอามาจุ่มแล้วมีสีดำขุ่นนะครับแบบนี้สันนิษฐานได้ว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับอาจจะเกิดการรั่วซึมของห้องเครื่องนะครับต้องเอารถเข้าศูนย์เพื่อตรวจเช็คอาการนะครับ3นะครับ น้ำสีเขียวนะครับสันนิษฐานว่าเป็นน้ำหม้อพักหรือน้ำหล่อเย็นนะครับผมสันนิษฐานได้ว่ามีสีเขียวและสีชมพูนะครับแล้วแต่ยี่ห้อรถนะครับบางแบรนด์ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ3ข้อนี้นะครับเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นในการเกิดปัญหาว่าน้ำเกิดรอยรั่วนะครับมีน้ำสีไหนวันนี้โบก็เลยมาบอกว่าพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเป็นน้ำสีใสนะครับ เหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับสันนิษฐานว่าเป็นน้ำแอร์นะครับ2นะครับถ้ามีสีใสหรือดำนะครับหรือสีเหลืองนะครับสันนิษฐานว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับให้เอารถเข้าสู่บริการ3นะครับถ้ามีรอยสีเขียวหรือสีชมพูของหม้อน้ำนะครับสันนิษฐานว่าหม้อน้ำอาจจะเกิดการรั่วนะครับผมให้ตรวจสอบทุกเช้าก่อนสตาร์ทรถด้วยครับขอบคุณมากเลยครับพี่ๆคนไหนสนใจออกรถอีซูซุก็อย่าลืมโบ๊ทนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ